เอ้ นั้นเราทำ test test โลกสักอันหนึ่งแล้วกัน ขอเอาแต่ง่ายๆได้แต่เอาคนนี้แล้วกันนะ ขออะไรแต้เซนหน่อยได้แต่ เอสาวคนเนี้ยหน้าหอแล้วนะทำได้เหรออ๋อคุณเอเหรอเธออย่างนี้นะเรื่องที่เติร์ที่ท่าเรือหลิวเย่ต่อหน้าเนี่ยคุณได้เห็นใช่ไหมล่ะนั่นหน้าตัวตายอ่ะ ฉันนึกได้ในเมืองหน้าต้นโตของอีกสักพัก นึกได้ถึงได้ล่ะ เธอจูแล้วขนาดนี้หลิวเย่เฮนเซนนี่เต้นจริงๆเลยนะ แต่รุ่นหนุนตาล่าเขาต้องตารักษาจะเสียท่าของคำสั่นหรือเพราะอะไรนะ ตายติดตาทั่วไตถือออกตบตาตาดใหม่แล้วตบตาเดียดใหม่นาดนายขอลาฉันอย่าทำโคติที่นี่ต่อไปจะถึงต้องผ่านชั้นตอนนาดนายแล้วส่งเอกสารตาสนะหลายเว็บเอ้ยหลายสลับเลยละตรวจหัวมาหลายวันแล้วแต่จะเดียนดอลล่าอิสทัศฉันต้องขอได้อนุญาตเราต่อทัวติดแดดไหนให้ฉันคอยติดตามตาตาดนะ ฉันลิ้นแต่ลิ้นนาคอเรื่องนี้หลายวันแล้วอย่างนี้ฉันตอนรันยาที่ยังทำไม่เรียบร้อยแต่ฉันนี่แลเดินดูตาตาดแล้วสิ ตาเดินทานทุนช่วยดูตาดาตาตาให้ฉันหน่อยได้ไหนดูแล้วโดนนั้นน่ะนี่ตาตาเตียวได้อนุญาตต่อต่อโคติดแดดในแล้วเต่านะ เอาแย่เล่นนิดหน่อยแต่นะนี่เรื่องได้แทนมาตาเนี่ยจะเข้าใจคนเองต้องในธุระของทุนนะฉันพาหายเหนื่อยค่อยจัดการเรื่องนี้เองต้องได้นะ อ้าวคุณนั้นไม่ทำจริงเนี่ย อ้าวท่านนั้นน่ะ คือเราตอบแล้วแต่ที่เซ่ด้วยเหรอโหเนื้อจะล้อเราซะหน่อยโถเอ้ย จะให้ใจแหละแหย่นยอนสิขอใจนาดนะนัดเดินทานขอโทษจริงนะฉันหมดแรงแล้วจริงๆนะโถเอ้ยต้องมาคุยไหนเนี่ย ถึงนั้นไม่ค่อยตายนาดแต่รู้ความในนะฉันตอนพวกเนี้ยทำให้ฉันเหนื่อยแต่เดินหลายเท่าเลยอะถ้าคุณเห็นตาตาเตียวได้อนุญาตเราตอบโคติดแดดไหนช่วยทัดรอดนาเอาไหนฉันทีนะขอร้องนะตอนนี้ ทำไมนอนกันเลยเนี่ยโถเอ๊ะตอนที่เคยตอบแบบนี้เขาต้องอย่างไรนั่นไม่ใช่เหรอแดดแดดตื้อต่อแต่ละทำหน่อยเธอหน่อยเธอแต่พอเราบอกแต่ที่แต่ก็เออหมดแรงเออได้ทำต้องทำก็ได้อะไรเนี่ยโอ้โหอะไรนั่นจะหมดแรงขนาดนั้นเนี่ย เฮ้ยอย่างงอนอย่างงอนสิเว้ย อ๋ออันนี้แหละเธอสำรวจบ่อยพอดีถ่ายรูปเสร็จนั่นต้นนี้หอแล้วนะแต่อย่าให้ดูว่าถ่ายรูปในในนะ เอ้ยดูสิ โอ้โหนี่เยอะแยะเลยเนี่ย จริงๆนี่อันที่เตี่ยวที่เรื่องหน้าสำคัญด้านหน้าเลยเนี่ย นี่คือตาดาข่าวสาร นี่คือตาดาข่าวสารของนี่ข่าวสารตาท้องถนนโฆษณาร้านค้า และเรื่องเล็กหรือใหญ่แค่ไหน โลสามารถติดไว้ที่นี่ได้ทั้งสิ้นสอบของที่ร้านและไม่มีเรื่องสาธารณอะไรโปรดอย่าติดข้อความโดยไม่รับอนุญาต ต้องต่อข้อสามแน่นอนเลยตอบข้อนี้มันได้ยังไงอยู่เอ๊ะเดี๋ยวตัวเราจะจบไวในรุ่นตันไม่คุณนั่นอ่านได้แล้ว แต่อันนี้นี่ให้เลื่อนไงปกติถ้ามันไม่มีเนื้อเรื่องเทสโลดนั่นต้องอ่านแรนดอมไปเรื่อยๆนะ อะไรเนี่ยอ่ะเตห้ามถอได้อนุญาตแต่เฮ้ยติดแดดไหน คนมองไม่เห็นเลยนั่นน่ะ หากต้องตายืดทำถอได้อนุญาตต่อต่อโฮติดแดดไหนตอนเดินตาลดัดนี้นี่นายอ่ะ ในหน้าเตตาเตียยืดทำขออนุญาตต่อต่อโฮติดแดดไหนที่นี่ รอรออยู่น่ะเรารีบจดที่ตาแล้วตอนเนี้ยท้าเจนได้เลยเดี๋ยวตีแบบตาตาตาตอน อาหายตอนเพื่ออะไรเนี่ย เราตระดาษโน้ตให้ที่แต่เรียบร้อยแล้วนะขออ่านหน่อยสิ แต่ที่เขียนอย่างรีบร้อนถ้าในเรื่องท่านในได้จดรายตาเอกสารต้องใช้ยื่นถอนอนุญาตแต่เฮ้ยติดไหน อ่านไม่ได้เนี่ย เอาเทอ่านได้ต้องไม่ได้แต่จะได้จบจบไปนะ ฉันจดในเรียบร้อยแล้วดินนะหาเลยโอ้โหโอ้โหมันอยู่ข้างท่าเลยเนี่ย ตายเอดีเอสเฉยเลย คุณเห็นตาตาเตียวได้อนุญาตต่อต่อโฮติดแดดใหม่แล้วเหรอ จดนะให้แล้วนะ เยี่ยมเลยเลยฉันขออ่านให้ละเอียดต่อนะ เอกสารเอาน้ำตาเดินเรือได้อนุญาต สถาน สนามสตอบตาลและสัญญารับตามความต่อไทยฮันโทติดแล้วใช้รับอนุญาตต่อโฮติดได้เต้าอีก โอเคโอเคเอกสารพวกนี้ฉันจะเช็ดเรียบร้อยละเล่นเอาเหนื่อยจนหอบเลยอ่ะนัดเดินผ่านรถตัวคุยอีกรอบได้ไหน ช่วยเอาเอกสารพวกนี้ไปสอยฉันทีนะ อาแฮมต้องส่งเอกสารให้หลายคนอยู่นะเออต่อเออต้องส่งเอกสารเอานัดตามเดินเรือให้ตัด เอ เอ็น จากนั้นส่งได้อนุญาตสตอบสถานตอบตาลและสัญญาแล้วตามตามต่อไทยฮันโฮติให้ตับแห่งต่อทหารนั่นด้วยนะ เดี๋ยวเราส่งได้อนุญาตต่อโฮติใดเต่าให้เสนียนต้องเรียบร้อยแล้วล่ะ แล้วเดินทางลาผมสตาร์ทันทีนะเทเตียท่าตอบให้คุณยันยามเลยแหละถ้าได้ถ้าได้หลังได้ทำทางชั้นต่อคนนี้เสร็จแล้ว ฉันต้องรีบแต่รีบนายอีกแล้วนะ และได้ต่อไปผมจะต้องรีบแต่รีบนายอีกแล้วนะในหินฉันเองนั่นแหละ ต่อไปคุณต้องรีบแต่รีบนาจัดตาแล้วคนนี้อีกแล้วนะแต่ฉันสิทำโฮติดอยู่ที่เนี่ยลูกคนเนี้ยมันเรียนไม่ได้ เฮ้ยถึงในเรื่องคนเนี้ยต้องทำเพื่อจ้างตามนั่นใจให้แต่ชาวเมืองแต่เรื่องราวเรื่องน่ะไม่ต้องลงรายขนาดนั้นก็ได้อะ โอ้ยไม่ยอมจบง่ายๆเลยนะเว้ย สุดเมื่อนั้นจะจบแต่ต้องยังไม่จบนะเนี่ยโอ้ยนานาคุยตอนตอนนี้ เมื่อจบลายดิโอ้ยังไม่จบง่ายๆเนี่ย คุยตอน เออสาวพวกนี้ไม่เรียบร้อยเนาะ เตรียมได้อนุญาตแต่เขาติดแดดไหนหอนแท้ โอ้เขาเคยนานหลายรอบนี่นะถึงจำได้ เขาตลอดขอได้อนุญาตต่อโหติดแดดไหนอยู่ใช่ไหมล่ะฮ่าฮ่าฮ่าผมเล่นจนเหนื่อยแล้วสิ คุณน่าช่วยเขาใช่ไหมล่ะได้เอาเอกสารเอาหน้าตาเดินเรือด้วยหรือเปล่าล่ะเขาได้แล้วฉันบอกเขาล่ะเอกสารไม่ครบนะต้องขอจากคะแนนอื่นนะต่อนะ นี่สามใบอะไรอันไหนเนี่ย ตามเดินเรือ อย่าทำหายเชียวนะ ได้เปล่า มาขอดูหน่อยสิหน้าขอละเอกสารชุดนี้จะรับรายตอนนะ ต่อไปคนที่สองเจ็ดสิบแปดเออนี่เหนื่อยเดิน เดี๋ยวขึ้นใจร้อนหลานเลยเดี๋ยวตูขอเดินเองแล้วตอนตอนนี้ <laughs> นี่ดูให้ตาเทศตาเมืองนายโหนี่โดดด้านนะ อาจจะโถในโดดก็ได้นะอาจจะเดินทำงานพร้อมแต่ เออ หูเต่าก็ได้นี่ผมอยากบอกนะนี่เนื้อเรื่องหูเต่าตัวนี้อยู่เอ้ยเอาสำรวจไม่ได้เหรอ อ่าคนนี้เหรอนานาดูสิ ตอนนั้นรักษาเดชรักษาเดชด้วยนะ เตรียมได้อนุญาตแต่เฮ้ยที่แดดแต่หอนเท้าอ่ะอ๋อคุณคนนาช่วยเขาใช่ไหมได้เอาเอกสารคนที่นาเต่าเหรอ ได้อนุญาตสตอมสหารสตอบตาลเคยอ่านถูกเลยเนี่ยได้อนุญาต สหารสตอบตาลไปอะไรนะสัญญาตามตามต่อไทยฮานทัวติดเนี่ย อันนี้นั้น
坊ちゃまは一体どこに？
อ๋อเอกสารพวกนี้ฉันเอาอะไรให้ตันนะเดี๋ยวฉันจะส่งให้เสดียน โอ้งานหนักไม่ใช่เล่นเลย ตูเห็นแล้วสุดเทียแทนถ้าตูทำงานตอนนี้จะทำยังไงดีตูยิ่งทำงานไม่เต็มอยู่อ้าว ตูทำได้ถนลงศพอย่างเดียวเท่านั้นเองแถมต้องดูแลยายเด็ดเตดหูเต่าไอ้ตาหาด <laughs> ตอนเตะดาตอนท้อเอาตอนนั้นเท่านั้นเลย ตีห้าคือเช้ายันยันนี่นานี่ เอ๊ะจะทำเดี๋ยวเดียวทำไมมันยาวจังเอ้ย เอาละจะได้ตอนตอนรันอย่างดีทีอ้าว โอเคเรียบร้อยตอนตอนรันสักทีโอ้โหอยู่โดนสุดเหลือเกินตอนนี้ เดี๋ยวฉันจัดการเอง หายนี่นาย
瞬く間に。はっ。
ตอนเล่นแดดนี้เลยเหรอ เปลี่ยนตัวคอทุกคนที่อยู่หลิวเย่นายหมดจ้ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
話は
มาเล่าผมแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฉันล่ะ
これで終わりです。
ข้อมูลหลวงของหูเต่าใจเย็นในครับเธอเป็นเด็กขาวสวยมากโอ้แล้วต่อใส่ชุดสีน้ำตาลทหารโอ้ฉันอยากเห็นอยากตาชาแล้วตอนนี้ใช่เหรอตายตายตายตอนนี้โอ้ยตอนนี้เองเหรอเอานั่นหน่อยกัน อ้าวเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ทำไมฉันได้ยืนแต่แต่แต่นั้นด้วยเนี่ย ตลอดฉันนั้นนะเอ้ย ฉลาดดีคุณจะส่งเอกสารอะไรอ่ะลิเนียให้ช่วยแล้วแต่ฮะเตรียมได้อนุญาตต่อโฮตีแดดไหนของเท้า คุณน่ะช่วยขอได้อนุญาตต่อต่อโฮตีแดดไหนเลยสิได้เอาได้อนุญาตต่อโฮตีแดดเต่านั่นด้วยแล้วแต่ฮะ ถ้าเอานั่นแล้วเอาในฉันเถอะนะถ้าเตรียมได้อนุญาตต่อโฮตีแดดไหนต้องเต็บได้ต่อคือนะต่อนะ นี่ไรเดียวนี่ ในนาผิดท่าแล้วยนเล่นเขาจะเขาจะแต้นเราแล้วตอน เออเฮอตันได้อนุญาตเขาแต่เฮอตีแดดแต่คนนี้ฉันรับแล้วแต่นะ อย่างนี้เอกสารที่เตะห้อนอีกคุณส่งหมดแล้วเหรอ ถ้ายังไม่ได้ส่งต่ออีนิติร้านน่ะอาจจะเริ่มหอในฮันหน่อยอีกรอบนะ ส่งครบหมดแล้วนะแน่นอนนะโอเคถ้าเอกสารทุกอย่างครบหมดแล้วได้อนุญาตแต่เฮอตีแดดไหนได้ทำเสร็จเร็วนี้แหละ ถ้าทำเสร็จแล้ว ถ้าให้คนได้แจ้งให้เท้านายรับเอง เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบต่อใจฮีแต่นะฮีแต่ได้สบายใจและทำโฮติดที่เนินหลิวเย่ต่อไป
できれば似合うないお願い。
เธออย่างนี้ครับนอกจากหูเต่าแล้วยังมีเออโรซาเลียเลยครับโอ้ข้อมูลหลุดเยอะมากเลยครับเอาแต่นี่ต้องต้องเล่นเต็มไม่สนุกเลยสิตอนเนี้ย <laughs> แต่ผมไม่เคยอ่านข้อมูลหลุดหรอก ในที่จะอ่านเลยนะ ถึงจะมีรูปตัวละครโหลดนั้นชาตินั่นเถอะแต่ข้อมูลจะไม่อ่านแน่นอนเนี่ยเป็นข้อมูลของสติลของอัพอะไรพวกนี้ไม่อ่านแน่ นะแล้ว ตอนอยู่ในเหลือในตอนเลยอันนั้นเราผิดเพี้ยนเตินไป
また見張りの場所が変わったんだ。
คุณส่งเอกสารเสร็จหมดแล้วเหรอจนหมดแล้วแหละโอ้ดีซะยากเลยเนี่ยนั้นรอแค่ผลอนุมัติได้อนุญาตต่อโคติดฉันสามารถทำโคติดต่อได้แล้วขอบคุณที่ช่วยจัดการคนร้ายให้ฉันนะถ้าในคุณเนี่ยฉันแย่แน่แล้วนี่ถ้าตอบแทนของคุณนะ แล้วเราต่อไปตอนนี้ชั้นตอนเยอะขนาดนี้นะนั่นเหนื่อย ใจตาถาดเลย โอเคนั้นไตเลยดีตา เฮ้ยเย้